FED ECB BOE ยันขึ้นดอกเบี้ยต่อ จีนออกกฎหมายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศฉบับใหม่ แบงก์ยักษ์ใหญ่สหรัฐผ่าน Stress Test ฉลุย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2566 พบกับผมเต้วัศวัฒน์บวรสุริปไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ถือว่าทำผลงานได้ทรงๆนะฮะ ตัวของ S&P 500 ครับ ปิดลบ 0.04% นะครับ ดาวโจนส์ปิดลบ 0.21% นะครับ ส่วน NASDAQ เนี่ยปิดบวกสวนขึ้นมาได้นะครับ บวกขึ้นมา 0.27% นะครับ ในฝั่งของตัวยุโรปปิดบวกได้ทั้งหมดนะฮะ ซอก600 ปิดบวกขึ้นมา 0.69% นะครับ ตัวของฝรั่งเศสบวกขึ้นมา 0.98% นะครับ ตัวของ DAX เยอรมนีก็บวกขึ้นมา 0.64% นะครับ ในฝั่งของตัวเอเชียนะญี่ปุ่นเนี่ยบวกขึ้นมา 2.02% นะครับ ปิดอยู่ 33,000 อีกแล้วนะฮะ ตัวของ CI 300 นะครับ ติดลบ 0.12% นะครับ ฮั่งเส็งฮ่องกงปิดบวก 0.12% นะครับ อินเดียบวกขึ้นมา 0.79 นะครับ หุ้นไทยยังลงต่อเนื่องนะฮะ ลบอีก 0.76% นะครับ ไปปิดอยู่ที่ 1,466 จุดละนะครับ ก็เมื่อวานมีข่าวว่ามีการเลื่อนประชุมพรรคร่วมรัฐบาลออกไปอีกนะฮะ ก็ทำให้หุ้นไทยเองยังไม่ได้มีความชัดเจนด้านการเมืองแต่อย่างใดนะครับ ตัวอินโดเมื่อวานเป็นวันหยุดนะฮะ ก็ปิดทำการไปนะครับ เวียดนามปิดบวกขึ้นมา 0.59% นะครับผม ส่วนทองคำอันนี้ยังย่อต่อนะฮะ มาปิดอยู่ที่ 1,917 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วนะครับ ก็ลงมาจากเมื่อวานเนี่ย 0.31% นะครับ น้ำมันดิบ WTI มี rebound ขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ บวกขึ้นมา 2.38% นะครับ ไปปิดอยู่ที่ 69.31 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะฮะ ส่วนพันธบัตรสหรัฐนะครับ ปิดลบทั้งคู่เลยนะครับ ตัว 2 ปีย่อลงมา 4.5 basis point นะครับ มาปิดอยู่ที่ 4.72% นะครับ ส่วน 10 ปีก็ย่อลงมา 5.9 basis point นะครับ มาปิดอยู่ที่ 3.71% นะครับผม สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนนี้ไม่ได้มีอะไรที่สำคัญออกมาเท่าไหร่เลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยโฟกัสจะตกไปอยู่กับการที่ทางธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ของโลก 4 เจ้านะครับ รวมตัวกันที่โปรตุเกสนะครับ ก็มีใครบ้างก็มี FED นะมี ECB มี BOE แล้วก็มี BOJ นะครับ ไปนั่งเสวนากันอยู่ที่โปรตุเกสนะครับ ก็ท่าทีของแบงก์ชาตินะครับ ทั้ง 3 แห่งนะครับไม่รวม BOJ นะไม่รวม BOJ ออกมาพูดตรงกันว่ายังมีงานที่ต้องทำอยู่นะครับในการคุมอัตราเงินเฟ้อนะครับไม่ว่าจะเป็นพาวเวล ลากาหรือคุณแบลลี่ก็ตามนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยสัญญาว่าดอกเบี้ยจะต้องสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเงินเฟ้อยังไม่ได้ลงอย่างชัดเจนนะครับและต้องคุมให้ได้นะครับผมส่วน คุณพาวเวลแกเองเนี่ยออกมาบอกว่า ดอกเบี้ย2ครั้งน่าจะขึ้นต่อแน่นอนแต่แกก็เปิดช่องไว้เหมือนเดิมนะครับว่า ยังไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่นะฮะแต่คุณลากาบอกชัดเจนว่าการประชุมครั้งหน้าขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าครั้งถัดไปเนี่ยก็ปิดปากเงียบอยู่นะครับส่วนตัวอังกฤษเนี่ย อันเนี้ยหนักสุดขึ้นต่อแน่นอนและขึ้นหลายครั้งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งที่ทั้ง3คนบอกเป็นการว่าขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับในแง่ของ recession คุณพาเวลแกบอกว่ามีโอกาสจะเกิด recession ได้แต่แกบอกว่าไม่ใช่ base case ของแกนะครับคุณลากาเองก็พูดเหมือนกันว่ามันอาจจะกระทบต่อเศรษฐกิจได้บ้างเหมือนกันครับจะมีแค่ฝั่งของตัว BOE หรือคุณแอนดรูว์เบลลี่เท่านั้นนะครับผู้ว่าเนี่ยออกมาบอกว่าไม่ได้คิดว่าอังกฤษจะเกิด recession นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนคนที่แตกแถวหน่อยนะครับมีอยู่1คนนะคือคุณอูเอดะนะครับผู้ว่าของธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับ BOJ เนี่ยออกมาบอกว่าดอกเบี้ยของเขานะจะอยู่ในระดับคงที่ไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อยังต่ำกว่า 2% อยู่นะครับถามว่าต่ำกว่า2ยังไงนะตอนนี้จริงๆเงินเฟ้อญี่ปุ่นมันขึ้นเกิน2ไปไกลแล้วแต่ว่าต่ำกว่า2ของแก้วหมายถึงว่าเฉลี่ยแล้ว 3-4-5 ปีที่ผ่านมาฮะเฉลี่ยแล้วดอกเบี้ยยังตัวของเงินเฟ้อยังต่ำกว่า2อยู่นะเพราะว่าญี่ปุ่นเงินฝืดมาหลายปีนะก็เน้นเป็นค่าเฉลี่ยมากกว่านะครับแต่ว่าเขาก็ทิ้งท้ายได้ว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ญี่ปุ่น มีเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นในปีหน้านะครับ BOJ พร้อมที่จะปรับนโยบายการเงินกลับมาให้เป็นปกติมากขึ้นก็คือเหมือนจะขึ้นดอกเบี้ยต่อแหละถ้าปีหน้าเงินเฟ้อมันเริ่ม เฉลี่ยแล้วมันเกิน 2% นะนี่ก็เป็นอันนึงที่เปิดช่องไว้นะครับเราเองก็เพิ่งจะออกตัวที่เป็น Structure Fund นะครับ bearish หุ้นญี่ปุ่นไว้นะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ BOJ เริ่มมีการปรับดอกเบี้ยนโยบายเป็นขาขึ้นเนี่ยเราเชื่อว่าหุ้นญี่ปุ่นจะถูกเทขายออกมาได้เหมือนกันนะครับและญี่ปุ่นเนี่ย nature ของเขาคือขึ้นแรงนะฮะถูกเทขายก็คือลงไวเหมือนกันนะครับก็ถ้าใครมีหุ้นญี่ปุ่นอยู่นะแนะนำ take profit ไปก่อนหรือถ้ายังไม่อยาก take profit กลัวขายหมูก็มาซื้อ structure เอาไว้ hedging ขาลงได้เช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับข่าวถัดมานะมีเรื่องของตัวจีนนะครับมีการ ออกกฎหมายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศฉบับใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ ออกมาเพื่อเตรียมตอบโต้การคว่ำบาตรแล้วความเป็นเจ้าของของโลกของชาติตะวันตกด้วยนะครับนี่ก็ออกมาเหมือน ทำให้กฎหมายของเดิมเนี่ยมีความเข้มงวดมากขึ้นมีกรอบที่ชัดเจนมากขึ้นว่าจะตอบโต้แบบไหนอะไรได้บ้างนะครับจริงแล้วถ้าไม่มีกฎหมายนี้จีนก็เคยตอบโต้มาแล้วเหมือนกันนะครับเช่นอย่างตัวของความคว่ำบาตร Lockheed Martin แล้วก็ตัวของ Raytheon นะครับที่ขายอาวุธให้กับตัวของไต้หวันนะครับอันนี้ก็เป็นกฎหมายใหม่เพื่อออกมาให้เขามีมาตรการต่างๆได้ชัดเจนมากขึ้น นะครับแล้วก็เป็นอันนึงที่บอกสีจิ้นผิงเองก็ยังไม่ได้ยอมอ่อนข้อให้กับทางสหรัฐนะครับรวมถึงเองก็ตัวจีนก็เพิ่งจะมาบอกกับสหรัฐเหมือนกันนะครับว่าจำเป็นต้องมีการยกเลิกการคว่ำบาตรจีนก่อนนะครับเพื่อที่จะให้การเจรจาทางทหารระดับสูงๆเนี่ยดำเนินต่อไปได้นะครับนี่ก็ออกมาเหมือน เจรจาต่อได้นะแต่ว่าช่วยยกเลิกการคว่ำบาตรด้วยนะครับเป็นสัญญาณที่ ยูก็ผ่อนให้ฉันหน่อยฉันก็จะคุยกับยูมากขึ้นนะครับก็ดูกันต่อว่ามันจะออกไปในรูปแบบไหนนะเพราะมีข่าวว่าต้นเดือนหน้าเนี่ย ทางรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะครับจะเดินทางไปเยือนจีนนะครับคุณเยนเล่นเนี่ยจะไปด้วยตัวเองเลยนะครับก็ไปดูกันต่อว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีนมันจะดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับผม ส่วนตัวข่าวอื่นๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากเมื่อคืนที่ผ่านมาเพราะทุกคนไปโฟกัสเรื่องของตัว ธนาคารกลางคุยกันอยู่ที่โปรตุเกสนะครับก็จะมีเล็กน้อยๆฮะเรื่องของตัวจีนนะครับก็กำลังจะบรรลุเป้าหมายพลังงานลมและแสงอาทิตย์ ก่อน target นะ5ปีเลยนะครับก็ ลงทุนเยอะมากนะครับก็ตัวของกำลังการผลิตจะเพิ่มขึ้นเกือบ2เท่าภายในปี 2025 นะครับเป้าของเขาเนี่ย คือ 2030 ก็จะบรรลุก่อนถึง5ปีด้วยกันนะครับแต่ถามว่าจีนจะเทพลังงานฟอสซิลเลยไหมก็ยังไม่ครับตอนนี้เองจีนก็ยังขุดถ่านหินในปริมาณสูงสุดเป็นประวัติการมาใช้อยู่นะครับแล้วก็ยังสร้างเครื่องผลิตไฟฟ้าที่ใช้พลังงานฟอสซิลอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเขาก็ยังกลัวว่าพลังงานสะอาดที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยยังไม่เพียงพอต่อการใช้งานของทั้งประเทศนะครับจึงต้องมีการผลิตเชื้อเพลิงฟอสซิลอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าจีนเองก็อย่างที่เราเห็นข่าวกันทุกๆปีครับว่าจีนก็เจอปัญหาการขาดแคลนพลังงานอยู่บ้างเหมือนกันประปรายนะครับผมส่วนอันสุดท้ายนะครับที่เป็นข่าวดีเข้ามาหลังตลาดปิดนะก็คือตัวแบงก์ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ2เจ้านะครับ Bank of America แล้วก็ตัว Wells Fargo นะครับก็ดีดตัวขึ้นเพราะว่าทั้ง2เจ้านะครับผ่านการทดสอบ Stress Test ประจำปีของ FED ได้เรียบร้อยนะครับพอผ่านปุ๊บทาง2เจ้านี้แบงก์2เจ้านี้ก็มีโอกาสที่จะจ่ายเงินคืนให้กับผู้ถือหุ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ่ายปันผลหรือการซื้อหุ้นคืนก็ตามก็จะสามารถทำได้แล้วนะครับก็คือผ่านตัวของ Stress Test เรียบร้อยนะครับผมก็วันนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ติดตามวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะมีการประกาศตัวของเงินเฟ้อ PCE ของสหรัฐนะครับว่าจะออกมา in line สูงกว่าคาดหรือต่ำกว่าคาดนะครับก็จะเป็นอันนึงที่จะกำหนดทิศทางของ FED ในการประชุมเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ไปติดตามกันต่อได้วันพรุ่งนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ